ใครเปิดร้านโชห่วยฟังทางนี้เด้อ วันนี้ฉันอยู่กับห้างหุ้นส่วนโชคชัยไทยซูลิ อำเภอโชคชัย โคราชบ้านเองนี่แหละ วันนี้มาเป็นเมียน้อยเสี่ยต๋อย เสี่ยต๋อย 9 บาท เสี่ยต๋อยแกเป็นเจ้าของกันนี่นั่นแหละ โชคชัยไทยซูลิกมีอะไรฉันจะพาไปดู ก็มีทุกอย่างที่ร้านโชห่วยต้องการเลยค่ะ ตั้งแต่ขนมนมเนยเหล้ายาปลาปิ้งของใช้จิปาถะ น้ำดื่มน้ำอัดลม โอ้ยโถมถืดโถมเถ เครื่องดื่มมีทุกยี่ห้อ เพราะที่นี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าใหญ่ ข้าวสารเป็นถุง น้ำตาลเป็นโลมีหมด ยังไม่พอ แกพามาดูชั้นบน แกเอ่ย ของเบ็ดเตล็ดจิปาถะ นานาของใช้ไม้สอยมีหมด ใครเปิดร้านโชห่วยนี่เหมาะเลย รับของก็นี่ได้ราคาถูกกำไรเนาะๆ แล้วเสี่ยต๋อยแกมีบริการส่งถึงหน้าร้านตั้งห้าอำเภอนู่นน่ะ ไม่ว่าจะเป็นโชคชัย หนองบุญมาก ครบุรี เสิงสาง ปักธงชัย วังน้ำเขียว แค่โทรสั่งหรือทักสั่งแก๊กเดียว ไม่ต้องเดินทางมาให้ยุ่งยาก หรือจะมาเรียกเองก็หน้าร้านนี่ยิ่งเหมาะ ดูกันเอาเองเด้อว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน โชคชัยไทยซูลิกนี่ฉันนี่ตาลายไปหมด ไม่ต้องกลัวหมดสต็อกเด้อ นี่หมอกำลังพาไปดูโกดังแกอีกนู่นน่ะ นี่ไงน้ำดื่มที่เขาไปขายกัน 4 แพ็ค 100 นี่ก็มาจากนี่ เครื่องดื่มชูกำลังทุกยี่ห้อมีเป็นโกดัง ก็นี่เป็นศูนย์กระจายสินค้าของคาราบาวดาเด้อ นี่รถคันนี้ไปส่งวังน้ำเขียวกำลังจะไปเลย
สวัสดีครับ ผมเฮียต๋อยนะครับ ทุกคนจะรู้จักว่าเสี่ยต๋อย 9 บาทนะครับ เปิดธุรกิจร้าน 9 บาทมา 24-25 ปีแล้ว แล้วก็ตอนนี้มาเปิดคลังสินค้า ขายส่งพวกสินค้าโชห่วย และก็สินค้าทุกอย่าง 20 ชื่อว่าห้างหุ้นส่วนโชคชัยไทยซูลิก ตั้งอยู่หลังอำเภอโชคชัย และหลังโรงเรียนพรหมบุตรบริหาร เราจะมีทั้งหมด 5 สาขา สำนักงานใหญ่ก็คือห้างหุ้นส่วนโชคชัยไทยซูลิก แล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็เป็นร้านขายปลีกและขายส่ง คือร้าน 9 บาทหน้าอำเภอโชคชัย ขายส่งสินค้าโชห่วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีถัดไปอีก อยู่ตรงตลาดเย็นของอำเภอโชคชัย ร้านเสี่ยต๋อยทุกอย่าง 20 บาท อันนี้ก็จะเป็นทั้งขายปลีกและขายส่ง เป็นสินค้าเบ็ดเตล็ด แล้วก็มีอีกสาขาหนึ่ง บ้านไม้ชายทุ่งรีสอร์ท อยู่ตรงบ้านกอกนะครับ ทางไปอำเภอปักธงชัย อันนี้ก็เป็นร้านขายปลีกและขายส่ง และก็มีบริการบ้านพักรีสอร์ทด้วยฮะ แล้วก็สาขาใหม่สาขาที่ 5 ที่เราเพิ่งเปิดมาได้ประมาณ 2 ปีเข้า 3 ปีแล้ว อยู่อำเภอหนองบุญมากนะครับ ร้านทิวราพาณิชย์ ตั้งอยู่ตำบลลุงเข้า อำเภอหนองบุญมาก ก็เป็นร้านขายปลีกและขายส่ง มีบริการจัดส่งในอำเภอหนองบุญมากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ